สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะ มาล้างพระเครื่องนะครับ วิธีเนี้ย ผมเคยได้ยินมานานแล้วนะครับ เคยได้ยินมานานแล้วเนาะว่าให้ให้ใช้วิธีนี้ล้าง วันนี้ก็เลยถือโอกาส ทำคลิป ล้างพระตัวเองแล้วก็ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูพร้อมกันเลยนะครับ แล้ววิธีการล้างพระครั้งนี้ อุปกรณ์เนี่ยผมเชื่อว่าแทบจะมีทุกบ้านนะครับ หาง่ายด้วยไม่ต้องออกไปซื้ออะไรเงี้ย ก็คือ พวกโลชั่น พวกสเปรย์ครีมอย่างนี้นะครับ ใช้ได้ พวกครีมกันแดดนะครับ วิธีล้างนะครับ ก็คือเรานำพระเนี่ย ใส่ถุงกิ๊บแล้วก็ ใส่ พวกโลชั่นเข้าไปนะครับ แช่ แช่ไว้ ครั้งนี้ผมจะทำการแช่ไว้สักหกชั่วโมงแล้วกันเนาะ ให้นานๆเลย แล้วพอเดี๋ยวหกชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีเนาะว่ามันมีสนิมออกมาบ้างไหม เดี๋ยวผมเทก่อนนะ ใช้เยอะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเอา ประมาณนี้แล้วกัน อุ้ย หกเลย ก็ผมที่ ผมเทไปนะครับ ก็พอดีเนาะไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะไป ไม่ได้แบบ ไม่ได้น้อยไป ผมว่าหน้ากำลังจะพอดีอ่ะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ผมก็ไม่รู้เนาะว่าต้องใช้ประมาณไหน ให้ดู อันนี้ก็แบบว่าครีมท่วมๆเหรียญนิดนึงนะครับ นี่ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูด้านหลังเหรียญเลย ด้านหลังเหรียญ ไม่มีเห็นไหม ด้านหลังก็สนิมเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้ดูด้านหน้าไป ด้านหน้านี่ก็สนิมเนี่ยๆตามซอกเต็มเลยนะ ด้านหลังก็มีนะ เนี่ย ทั้งเหรียญเลยครับ เดี๋ยวผมแช่ไว้ หกชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาแกะ แกะถุงพร้อมกัน เดี๋ยวผมไปเก็บไว้ในตู้ก่อน ครบหกชั่วโมงแล้วนะครับ สังเกตจาก ครีมที่เราทาเข้าไปนะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว น่าจะ น่าจะเกิดจาก สนิมบน บนองค์พระนะครับ น่าจะออกมา ผมใส่ครีมไปน้อยไปหน่อยเสียดายนะครับ ใส่น้อยไปนิดนึง คือถ้าใครจะลองทำตามเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ใส่เยอะกว่านี้นะครับวันนี้ผมใส่ไปนิดเดียวเอง แล้ว ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปล้างน้ำไปผ่านน้ำสัก สักรอบแล้วกันนะครับคือถ้าออกมาแล้วเช็ดเลยเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นสนิมใหม่เพราะว่า เพราะว่ามันล้างก็ยังถือว่ายังไม่เกลี้ยงเนาะ ผ่านน้ำสักรอบหนึ่งแล้วค่อย มาเช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวผมเช็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอีกรอบนะครับ ไปล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังแบบมีสนิมเกาะบ้าง แต่เหรียญเนี้ยต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า สนิมอย่างเงี้ย ตอนที่ผมได้มาครั้งแรกครับ มันเกาะมาเนี่ยผม ก่อนที่จะมาทำคลิปผมลองไปล้างล้างน้ำเปล่าหลายรอบหลายรอบมากๆนะครับ ก็คือสนิมมันก็ยังแบบเกาะเต็มเหรียญเลยแต่ผลจากการที่ลองแช่ครีม เมื่อ เมื่อต้นคลิปนะครับ แล้วตอนที่ผมไปล้างเนี่ยปรากฏว่า สนิมเขียวออกเยอะมากเลยครับ ออกตอนที่ผมล้างน้ำล้างน้ำเปล่านะครับสนิมอะ สนิมที่เกาะเนี่ยออกมาเยอะเลย เสียดายตอนที่ผมแช่ผมใส่ครีมน้อยไปหน่อย อาจจะต้องใส่ครีมเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับผมว่าหรืออาจจะต้องแช่นานกว่านี้หน่อยนึง ถึงจะแบบล้างออกง่ายขึ้นนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนท่านไหนเนี่ยเคยใช้วิธีเนี้ย สามารถแนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับจะได้แบบเป็นความรู้ ว่าคุณจะต้องทำตรงไหนเพิ่มเติมนะครับมันถึงให้ออกแต่โดยรวมจากการประเมินผมนะ วิธีนี้ดีครับ ดีเลยถ้าเป็นสนิมเขียวบางๆที่เกาะบนเหรียญที่ผมเคยเห็นทั่วๆไปนะครับคือเหรียญเนี้ย ล้างยากที่สุดแล้วครับจากที่ผมเคยเห็นนะถ้าเป็นสนิมเขียวบางๆทั่วไปเนี่ยล้างออกแน่นอนครับ ขนาดเหรียญเนี่ยมันสนิมมันฝังเข้าไปใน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 ผิวเหรียญเนี่ยยังล้างออกเลยเนาะ ถือว่าดีกว่าเดิมนะแต่ไม่รู้ว่ามองผ่านทางคลิปวิดีโอมันจะมองมองรู้เรื่องไหมแต่ว่าถ้ามองจากเหรียญจริงอะ ออกเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับออกเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลย เสียดายผมใส่ครีมไปน้อยหน่อยนะครับแล้วโดยรวมผิวก็ไม่เสียนะ อย่างนี้ถือไม่เสียนะครับ กรณีถ้าแบบล้างแล้วผิวเสียเนี่ยมันจะเป็นกรณีพวกใช้สารเคมีที่มันกัด กัดโลหะ อ่าพวกนี้มันจะทำให้ผิวพระเสียนะครับ แบบเสียหายไปเลยถ้าอย่างนี้โดยรวมถือว่าใช้ได้ครับหนึ่งผิว ผิวไม่เสียนะ อันนี้อันนี้จากจากสายตาผมนะครับ แล้วก็สามารถล้างสนิมเขียวได้จริงๆครับ พี่ๆเมื่อท่านไหนนะถ้าเข้ามาแล้วยังไงนะครับ มีวิธีไหนแนะนำเนี่ย บอกได้นะครับ แนะนำได้เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะมาลองลองลองล้างด้วยวิธีอื่นให้ดูได้นะครับ แนะนำได้เลย หรือว่า เคยมีใครมาแนะนำวิธีไหนแล้วไม่เคยลองอ่ะบอกได้เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ได้ทุกเรื่องนะครับ ผมพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าเออล้างไม่ไม่ถูกวิธีอะไรเงี้ยบอกบอกได้เลยครับ ผมจะได้กลับไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ วันนี้ถ้าผมทำอะไรไม่เหมาะสมไม่ไม่ควรยังไงผมกราบขออภัยด้วยนะครับพี่เพื่อนๆครับสวัสดีครับ